จังหวัดตราดเตรียมพร้อมป้องกันมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดจัดงานสีสันวันฟ้าใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับเด็กพิเศษ โควิด สิบเก้า กระทบแม้ยังไม่พบผู้ป่วย เมื่อแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดตราดประกาศไม่รับนักท่องเที่ยวด้านผอ.โควิด สิบเก้า กระทบแม้ยังไม่พบผู้ป่วย เมื่อแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดตราดประกาศไม่รับนักท่องเที่ยวด้านผอ.สพป.ตราดเพิ่มมาตรการเข้มสถานศึกษาหลังปิดโรงเรียนคลองแอ่งสามวัน ผู้ว่าตราดย้ำตราดพื้นที่สีเขียวพร้อมจัดงานปีใหม่กาชาด จังหวัดตราดหลังเกิดการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่จังหวัดสมุทรสาคร และเผยแพร่ไปยังจังหวัดต่างๆรวม ยี่สิบห้า จังหวัดนั้นจังหวัดตราดเป็นทางภาคตะวันออกที่มีการเดินทางไปมาระหว่างผู้ประกอบการสัตว์ทะเลในอำเภอคลองใหญ่และในตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดอื่นจึงเกรงว่าจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดดังกล่าวทำให้แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดตราดสองแห่งคือศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาร้านได้ประกาศห้ามนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดตราดและจังหวัดอื่นเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นและอีกแห่งคือวิสาหกิจชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดปิดการรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ขณะที่ความคืบหน้าเด็กนักเรียนบ้านคลองแอ่งอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบการหาเชื้อและกักตัวนั้นนางช่อชบาชื่นบานผู้อำนวยการสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดตราดหรือสพป.ตราดเปิดเผยว่าจากการรายงานของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองแอ่งได้รับการยืนยันว่านักเรียนของโรงเรียนยังไม่มีการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แต่ประการใดหลังจากได้ใกล้ชิดกับผู้ที่มีความเสี่ยงเดินทางมาจากจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดรวมทั้งในอำเภอก็ได้ยืนยันเช่นกันทั้งนี้ทางสำนักงานสพป.ตราดได้เพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังในการป้องกันในสถานศึกษามาอยู่แล้วหนึ่งสัปดาห์และได้สั่งการให้มีการทำความสะอาดในสถานศึกษาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นรวมทั้งให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และยกเว้นระยะห่างระหว่างกันพร้อมการจัดกิจกรรมที่ต้องรวมคนหมู่มากควรงดเว้นด้วย ด้านนายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าสถานการณ์ของจังหวัดตราดไม่น่าเป็นห่วงแต่เราไม่ได้ประมาทและสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดหรือตั้งด่านตั้งจุดสกัดในบ้านท่าจอด เพื่อสกรีนผู้เดินทางเข้ามาในพื้นที่หรือกิจกรรมที่มีคนหมู่มากร่วมกัน ก็ให้เพิ่มมาตรการเข้มพร้อมทั้งประกาศห้ามเรือประมงจากจังหวัดสมุทรสาครเดินทางมาเทียบท่าเรือที่คลองใหญ่และอำเภอแหลมงอบแล้วส่วนเรื่องการจัดงานปีใหม่กาชาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นจังหวัดตราดไม่ได้เป็นพื้นที่เสี่ยงที่ไม่สามารถจัดงานได้ทางจังหวัดตราด จึงยังมีการจัดงานกาชาดปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามวันและเวลาเดิมเพียงแต่เพิ่มมาตรการขึ้นเท่านั้นรวมทั้งประชาชน ไม่ได้เดินทางมาเที่ยวระดับหมื่นคน ต่อวันหรือจังหวัดอื่นๆแค่ สามถึงสี่ พันคนซึ่งทางจังหวัดต้องการสร้างให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นในสถานการณ์ที่ประชาชนต้องการมีรายได้เพิ่มขึ้น จังหวัดตราดเตรียมพร้อมป้องกันมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ทั้งทางน้ำช่วงเทศกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้แนวคิด ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะผู้อำนวยการศูนย์การความปลอดภัยทางถนนจังหวัดตราดเป็นประธานประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดตราดครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการประชุมขับเคลื่อนดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ทางน้ำช่วงเทศกาลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดในฐานะเลขานุการศูนย์จัดขึ้นโดยมีนายกาลชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดตลอดจนคณะกรรมการศูนย์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราด สำหรับการประชุมครั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมการปฏิบัติงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นคณะกรรมการทั้งสองคณะในการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำในช่วงเทศกาลปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้แนวคิดชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุมุ่งเน้นการบริหารจัดการในลักษณะ ยึดพื้นที่เป็นตัวตั้งพร้อมทั้งพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารงานความปลอดภัยทางถนนทุกระดับเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้เหลือน้อยที่สุดและให้ประชาชนเดินทางอย่างสุขใจกับชีวิตวิถีใหม่ที่ห่างไกลจากอุบัติเหตุโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเตรียมความพร้อมก่อนเดินทาง และปฏิบัติตามกฎหมายรวมถึงซักซ้อมความพร้อม ระบบการบริการทางการแพทย์ฉุกเฉิน การช่วยเหลือฉุกเฉิน ลดปัจจัยเสี่ยงทั้งด้านคน ด้านถนนและสภาพแวดล้อม ด้านพาหนะถนนและทางน้ำ ดูแลสร้างความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดจัดงานสีสันวันฟ้าใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับเด็กพิเศษ จังหวัดตราดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราดหมู่ที่สี่ ตำบลท่าพริก อำเภอเมืองตราด นายพิญโยประกอบผล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดงานสีสันวันฟ้าใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับเด็กพิเศษที่มีความบกพร่องทางร่างกายในพื้นที่จังหวัดตราด โดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วม นายประวิทย์ เรืองเดชผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราด การจัดกิจกรรมนันทนาการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งทหารจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ที่นำกิจกรรมมาร่วมเพื่อให้เด็กพิเศษเหล่านี้ได้ร่วมสนุกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กพิเศษเหล่านี้ได้แสดงออกทางความสามารถฝึกทักษะการเข้าสังคม และได้รับความสนุกสนานตามวัยอันสมควร รวมทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์สร้างสรรค์กันระหว่างครูและผู้ปกครอง อย่างไรก็ตาม การจัดงานครั้งนี้มีกิจกรรมมากมายให้กับเด็กพิเศษได้เข้าร่วมกิจกรรมอาทิการมอบของขวัญและทุนการศึกษาให้กับเด็กพิเศษ การจัดซุ้มเกมนันทนาการต่างๆให้แก่เกมนันทนาการตามซุ้มเกมต่างๆ กิจกรรมการแสดงความสามารถของเด็กพิการจากแต่ละหน่วยงานบริการ และการร่วมรับประทานอาหารจากผู้มีจิตศรัทธา เด็กพิเศษเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมแสดงความสามารถของเด็กพิการ จากแต่ละหน่วยบริการ และการร่วมรับประทานอาหารจากผู้มีจิตศรัทธา
เห็นชิงช้าก็นึกถึงชีวิตช้าๆนะไม่ไปชิงชังนั่งแบบชิวๆนะชิวๆนั่งห้อยขา นะแกว่งขาไปสบายๆชิงช้าช้าๆบ้าง นะบางอย่างเนี่ยโยมมันเร็วเกิน ความเร็วเนี่ยโยมมันทำให้ร้อนจัดความเร็วมันทำให้เกิดแรงกระแทกแรงนึกถึงรถที่วิ่งเร็วๆพัดลมที่เปิดแรงๆมันก็ทำให้เกิดไฟไหม้เกิดรถชนกันแบบแรงๆ ก็ บางทีชีวิตที่จะต้องเร็วๆในแต่ละวันนะโยมแต่ถ้าเรามีเวลามานั่งช้าๆชิวๆยกตัวอย่างก็คือเหมือนกับเวลาเรานั่งดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกช้าๆมีสติรู้เมื่อเราช้าๆแล้วเราจะต้องไปเร็วๆความเร็วนั้นก็จะเกิดสติได้บางคนเนี่ยทำอะไรเร็วๆก็จริงแต่เร็วแบบมีสติ นะบางคนเร็วคิดเร็วพูดเร็วทำเร็วทำเร็วซะจนลืมไปว่าสิ่งที่ทำลงไปมันจะมีโทษมีอะไรกลับมายังไงพูดเร็วซะจนเขาพูดมาแล้วเราก็แรงกลับไปเลยลืมไปว่ามันมีอะไรกลับมาคิดเร็วเหมือนกันมันก็เกิดจากการคิดการพูดการทำชีวิตก็เลยแบบร้อนๆกระแทกแรงๆชนแรงๆงั้นบางทีชิวๆช้าๆนะไม่ชิงชังแต่ชิงช้าอะไรช้าๆฝึกช้าๆ เพื่อที่จะไปอยู่กับความเร็วๆที่โลกกำลังเร็วๆยังมีสติได้แต่ต้องฝึกช้าไว้ก่อนถ้าไม่ฝึกช้าๆความเร็วมันก็จะไม่ถูกสติควบคุมก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับชิงช้าที่เห็นวันนี้ ขอทุกท่านมีชีวิตที่เป็นสุขนะโยมนะก็เจริญพร
จังหวัดตราดขอเชิญเที่ยวงาน ปีใหม่และกาชาดจังหวัดตราด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชมการแสดงละคร ชุดสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช การแสดงดนตรี การแสดงนาฏศิลป์ การเดินแบบชุดผ้าไทย เลือกซื้อสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ชุมชน ชมนิทรรศการการออกร้าน จากภาคราชการและเอกชน ร่วมงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และร่วมลุ้นสลากกาชาด สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณลานคนเมือง สนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด เที่ยวให้สง่าฮิ